สวัสดีครับทุกคนอามบ้านปลานะครับ วันนี้เรามาให้อาหารกุ้งกันนะทุกคน คือผมให้ไปแล้ว ผมลืมถ่ายคลิปนะทุกคน คือเห็นไหมก้อนสีเขียวๆนะครับ คืออาหารยี่ห้อนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ผมกดคูณ2ไว้นะ นี่ อาหารยี่ห้ออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะทุกคนเขาบอกมันเป็นสาหร่ายด้วยนะครับนะทุกคน คือตู้นี้ผมมีกุ้งอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ แล้วก็มี ปลาหลายชนิดนะทุกคนผมขอยังไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ รอติดตามชมกันหลายๆ EP แล้วกันนะทุกคนผมโฟกัสกุ้งนะมากันแล้วครับ4ตัวคือ ผมมีกุ้ง4ตัวคือแบบไม่อยากจะเลี้ยงเยอะนะครับนะผมอยากให้เขาขยายพันธุ์กันไปเองนะครับเพราะว่า กุ้งที่ผมซื้อมาราคา15 บาทคือไม่ได้แพงตรงราคานะครับแพงตรงที่ ผมซื้อมาเยอะแล้วนะครับกุ้งเนี่ยซื้อมาประมาณ10กว่าตัวละ คือเขาตุยนะครับนะทุกคนคือ ประเด็นที่เขาตุยนะผมไม่ได้เซตตู้ไว้ดีพอนะครับตอนนั้นผมก็เลยมาแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับเซตตู้ไว้เลยอย่างน้อย 1-2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่จะดีมากครับนะทุกคน คือถ้าเรายังไม่เซตตู้ไปซื้อกุ้งมาครับ ซื้อมาเท่าไหร่มันก็ตุยมันก็ตาย นะทุกคนมันตายแน่นอนครับนะทุกคน แล้วก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ อยากจะให้มีการใส่ต้นไม้ที่หลบอะไรเยอะๆนะครับนะกุ้งมันชอบแทะชอบหากินอะไรนะครับนะคือถ้าเป็นตู้โล่งๆเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้เลี้ยงนะเพราะว่า สังเกตที่ผมเลี้ยงตู้โล่งๆนะกุ้งมันจะแบบไม่ค่อยออกหากินเท่าไหร่เพราะว่ามันดูโล่งไงมันไม่รู้จะไปหาอะไรกินใช่ไหม เราให้อาหารอย่างเดียวมันก็รอกินอาหารอย่างเดียวครับอันนี้มันก็กระจายครับกระจายทั่วตู้เพื่อหาอาหารกินอะไรประมาณนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าผมเลี้ยงกุ้งมาเนี่ย4ตัวนี้ครับที่อยู่รอดกับผมมาเนี่ย คือมัน ไม่มีการงองแงคือแบบป่วยหรืออะไรนะครับ คือมันทำให้แบบระบบนิเวศมันดีขึ้นเยอะมากครับ นะผมชอบมากเลย ผมอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะครับแต่ว่า มันทำให้เราแบบมีฟีลในการเลี้ยงปลาขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปลาเนี่ยมันผีเสื้อนะทุกคนอ่ะโฟกัสตรงนู้นนะทุกคนเห็นปะเห็นไหม นี่โฟกัสตรงนู้นนะครับ ปลาผีเสื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาโอกาสถ่ายให้ทุกคนได้ดูชัดๆแน่นอนครับนะทุกคนคือเขาจะหลบอยู่ หลังต้นไม้ตลอดผมไม่รู้จะถ่ายยังไงนะ คือเขาน่าจะได้กินอาหารด้วยแหละเพราะว่าอาหารที่ผมให้เนี่ยคือมัน มันเป็นอาหารที่มีพวกสาหร่ายนะครับ สาหร่ายอะไรสักอย่างอ่ะที่เขามาทำนะครับ คือกุ้งมันเห็นปุ๊บมันรีบมากินกันใหญ่เลยครับนะทุกคนเลยก็คืออาจจะชอบแหละ นะแล้วผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่การเลี้ยงกุ้งนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย เดี๋ยวผมหาให้ดู คือเดี๋ยวผมจะกดคูณหนึ่งให้ทุกคนได้ดูก่อน อันนี้ผมให้นะครับ เวลาถ่ายน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะให้ตัวนี้นะครับ มันเป็นคล้ายๆแร่ธาตุกุ้งนะครับนะทุกคนนะทำให้กุ้งมันลอกคราบง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะให้นะครับนี่มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนช็อกเลยนะครับ แต่ว่าเป็นสีขาวแบบนี้ครับใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องให้หมดนะ คือให้นิดเดียวครับ อันนี้ผมใช้ตู้16 นิ้ว16 นิ้วก็คือตู้มัน ไม่ได้ใหญ่นะครับ ผมก็ให้นิดเดียวพอ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ย ผมจะให้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมกำลังหั่นอยู่ เนี่ยผมให้แค่นี้พอ ถ้าให้เยอะน้ำจะขุ่นนะทุกคนนี่ ใส่ไปแบบนี้เลย อันนี้ผมถ่ายน้ำไปแล้วผมลืมใส่นะทุกคน คือกุ้งมันจะลอกคราบง่ายขึ้นครับ ที่ผมสังเกตมานะ แล้วทำให้กุ้งแข็งแรงครับนะทุกคนเหมือนเราไปเสริมแร่ธาตุให้เขาอะ คือทำให้เขาแบบมีอายุยืนนานแน่นอนครับนะทุกคนเสริมตัวนี้ไปแล้วอาหารที่ครบนะทุกคนแล้วผมจะเปิดไฟอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเลย เกือบ10 ชั่วโมง นี่ครับทำไมผมต้องเปิดไฟเกือบ10 ชั่วโมง ก็เพราะว่าผมเลี้ยงปลาผีเสื้อครับปลาผีเสื้อมันต้องกินอะไรครับ ตะไคร่ได้ไหมครับตะไคร่อันนี้ผมกดคูณ5ทุกคนได้ดู คือมันต้องกินตะไคร่นะครับ ผมมีปลาออโต้ด้วยนะออโต้ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ คือเขาหากินของเขาไปเรื่อยนะ ที่ผมชอบนะทุกคนนี่ ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่ครับปลาผีเสื้อนะทุกคนเห็นไหม นั่นแหละครับปลาผีเสื้อของผมนะ คือผมชอบมากๆครับเอามีแมงมุมด้วยเว้ยแต่อยู่ด้านนอกนะครับนะทุกคน <laughs> เกาะอยู่ขอบตู้ด้านนอกนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ วิธีการเลี้ยงกุ้งฉบับของผมนะ ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเลยนะครับนะทุกคนก็คือ ทำยังไงก็ได้ครับ ให้เขาไม่ตายแล้วก็ให้เขาแข็งแรงที่สุดนะครับ ให้เขากินอาหารที่ดีๆนะครับนะทุกคนเขาจะอยู่กับเราได้นานนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ